สวัสดีครับ สมาชิกพี่น้องผองเพื่อนทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหานำเอาสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ องค์แตกลายสังคโลกนะครับ น้อยนักนะที่จะได้เห็นองค์แตกลายสังคโลกนะเพื่อนสมาชิกถ้าหากว่าเรา ไม่มีบุญบารมีไม่มีโอกาสเหมาะไม่มีจตุปัจจัยแล้วก็ไม่มีเพื่อนสมาชิก ที่จะนำไปสู่ที่จะนำไปเจอก็ยากนะเพื่อนสมาชิก พระแท้เนี่ยอยู่กับชาวบ้านเนี่ยต้องอาศัยผู้คนต้องอาศัยคำบอกเล่าต้องสืบหาประวัติพอสมควรนะถึงจะได้เจอแบบองค์บ้านๆนะเรียกว่าช้างเผือกนะ อยู่ในป่านะ ลำบากพอสมควรถึงจะได้เจอเมื่อเจอแล้วเนี่ย เราก็จะตกใจ <laughs> เจอแล้วตกใจนะถ้าหากว่าเราไปเทียบกับที่เขามักพูดว่าผิดพิมพ์ผิดพิมพ์นะ เราไปจำเราไปจดเราไป remember กับภาพที่เราเห็นว่าพระแท้ ที่เจอในโลกโซเชียลที่อยู่ในมือเซียนที่อยู่ในคลิปต่างๆอ่ะ พระแท้พิมพ์นิยมต้องแบบนั้นต้องอย่างนี้ตำหนิตรงนั้นรอยแตกตรงนู้นแล้วก็รอยเว้าแหว่งตรงนั้นเนี่ยอย่างเงี้ย ชี้ตำหนิอ่ะนะ คือตำหนิเนี่ยมันมันเปลี่ยนรูปมันมันย้ายมันเคลื่อนย้ายจากองค์พระได้นะเพื่อนสมาชิกเพราะว่า พระเนี่ยท่านมีท่านมีธาตุทั้งสี่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟใช่ไหม เหมือนเปลือกโลกเรานี่แหละนะมันน้ำท่วมแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดอย่างเงี้ย มันเปลือกโลกก็เคลื่อนย้ายได้นะ จากอยู่ไกลก็มาใกล้จากใกล้ก็ห่างออกไปอย่างเงี้ยก็มีนะพื้นดินนะ ทีนี้เมื่อเรา ไปชี้ตำหนิมันต้องอยู่ตรงนู้นมันต้องมีอย่างนี้อันนั้นคือเรซินคือกาวคือปูนคือซิลิโคนคือซีเมนต์แล้วอย่างนั้นนะ ร้อยปีก็ไม่บุบสลายร้อยปีตำหนิตรงไหนก็จะอยู่อย่างนั้นนะแต่ถ้าหากว่าธาตุดินธาตุลมธาตุน้ำธาตุไฟจริงๆมวลสารจริงๆของสมเด็จจริงๆเนี่ยไม่มีทางหรอกเพื่อนสมาชิก ไม่มีทางที่ตำหนิรอยหักรอยเว้ารอยแหว่งของพระจะอยู่คงที่ตลอดสิบปีก็เคลื่อนย้ายแล้วนะ เหมือนสมาชิกท่านใดเคยบ้างนะที่บอกว่า พ่อมหานี่เคยมาเคยเห็นนะ ตำหนิตรงเนี้ยเราเราไม่เคยเจอเราไม่เคยเห็นนะหรือว่าเม็ดดำเม็ดแดงหรือเม็ดทองคำตรงนี้เราไม่เคยเจอนะ อยู่ดีมา วันดีมาคืนดีมามาสองอ้าวเรากลับเห็นเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดหยกอยู่ตรงนี้มาได้ยังไงเคยไหมเพื่อนสมาชิกเคยนะ มีนะ นั่นแสดงว่าอยู่ๆท่านโผล่ขึ้นมานะ เพราะว่าพระเนี่ยท่านก็มีธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟเหมือนเราเหมือนเรานี่แหละนะ เพื่อนสมาชิก นะ นั่นแหละ ตำหนิจุดนี่มันเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นแหละนะ ดังนั้นเวลาเราไปเจอพระบ้านๆเนี่ยช้างเผือกกับชาวบ้านตกใจนี่โอ้โห ไม่เหมือนพระเซียนไม่เหมือนพระห้างไม่เหมือนพระที่เขาซื้อขายกัน เราก็อย่าไปคิดว่าโอ้อย่างนั้นชาวบ้านเนี่ยไม่แท้ถ้าชาวบ้านแท้ชาวบ้านต้องเหมือนกับของห้างของในโซเชียลสิ อ่านี่แหละที่บอกว่าตกใจ <laughs> นะ ดังนั้นเมื่อเราไปเจอพระชาวบ้านเราอย่าเพิ่งตกใจ นะเราถ้าเรามีองค์ความรู้นะเพื่อนสมาชิกเชื่อพ่อใหญ่มหาเถอะนะ ใครก็ตามที่มีองค์ความรู้เนี่ยท่านใจต้องหนักแน่นนะ ถ้าใจท่านคิดแต่ว่าซื้อมาขายไปซื้อมาถูกขายแพงซื้อมาสิบขาย พันซื้อมาพันขายหมื่นซื้อมาหมื่นขายแสนซื้อมาแสนขายล้านอย่างเงี้ย ใจมันหมกมุ่นใจคิดแต่ว่า ต้องเอาเอาให้ได้ถูกๆไปขายแพงๆนะ เรียกว่ามันก็ทำได้นะถ้าหากว่าท่านมี connection ท่านมีเพื่อนฝูงท่านมีสมาชิกมีชมรมนะ เหมือนเมื่อต้นปีนะซื้อผ้ากับชาวบ้านในราคา ห้าหมื่น นะแต่ไปขาย ห้าแสน นะ ที่เป็น Talk of the Town เป็นดราม่ากันอยู่ช่วงหนึ่งนะ ชาวบ้านเขาขายให้คุณนะขายให้ด้วยความรักความศรัทธาความซื่อสัตย์อยากจะขาย นะอยากจะขาย แต่พอเซียนได้ไป ห้าหมื่น บอกว่าตกควายได้หนึ่งตัวไปขายต่อได้ ห้าแสน แล้วก็มาลงคลิปโอ้โหดังกัน ก็เขาขายได้ ห้าแสน จริงๆนะ ก็ทำให้เจ้าของพระเดิมเขารู้สึกไม่ดีนะ ทั้งที่เขาเขาก็รู้อยู่แก่ใจว่าพระเขาในแท้นะแต่ที่เขาให้ไปเพราะด้วยความรักเคารพศรัทธานะ เขาเงินทองชาวบ้านเขาไม่ได้คิดเหมือนพวกค้าขายพวกค้าขายเขาคิดแต่ว่าซื้อมาถูกต้องขายแพงนะ พวกนี้ก็จิตใจมันก็จะระโมบโลภมากนะ พอไปขายได้ห้าแสนก็มาทำคลิปลงแล้วบอกว่าตกไฟได้อย่างเงี้ยนะแล้วก็ เป็นเรื่องเป็นราวกันอยู่นะสักพักหนึ่ง หรือแม้กระทั่งเมื่อสองอาทิตย์ก่อนนะสองสามอาทิตย์ก่อนนะเซียนพระนะ ก็คงจะเป็นเซียนระดับกลางๆพ่อใหญ่มหาว่านะ <laughs> ถ้าเซียนใหญ่เซียนมีชื่อเสียงเซียนระดับบนเซียนแบบ ที่คนรู้จักก็ไม่ทำกันนะนะ ขายพระให้ให้ลูกค้าให้ชาวบ้านนะจนนำพระไปส่องนำพระไปให้นำพระไปดูที่บ้านเขาบ่อยจนรู้ว่าเขาเก็บพระไว้ตรงไหนนะ ขายให้เขาไปเยอะนะพอเขาไปต่างประเทศก็ขึ้นบ้านเขาไปขโมยพระตัวเองอะที่ขายให้เขานะ แต่รู้นะว่าพระเก็บไว้ตรงไหนแต่ไม่รู้ว่าบ้านนั้นก็มีกล้องวงจรปิดเขากลับมาก็มาดูไม่มีพระ โดนขโมยเขาไปเปิดกล้องวงจรปิดเห็นแล้วตกใจเลยนะว่าใครที่ไหนได้เป็นอาจารย์ที่เราเคยซื้อพระจากท่านมา จบเลยทีนี้เข้าคุกเลยนะ เนี่ยเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่น่าอับอาย สองสามอาทิตย์ที่ผ่านมานี่นะนะ เล่าสู่กันฟังนะครับองค์นี้องค์แตกลายสังคโลกนะ องค์แตกลายสังคโลกเพื่อนสมาชิกถ้าหากว่าดูอย่างพระยมหานี่จะมีความสุขนะเรา เราไม่ได้หวัง นะเราทำไร่ทำนาเราขี่วินมอเตอร์ไซค์เราขับแท็กซี่เราค้าขายยังไงก็ทำเราไป เราว่างเราก็มาส่องพระเป็นความสุขของเรานะ พระมหาก็จันทร์ถึงศุกร์ก็ทำงานไปเสาร์ที่เรามาส่องพระว่าง ก็คุยกับเพื่อนสมาชิกนะ ถ้าเจอคอมเมนต์ก็จับมาทำ YouTube ไม่เจอคอมเมนต์ก็ไม่เป็นไรแล้วก็ไม่ต้องทำแล้วก็ทำอย่างอื่นไป เนี่ยอย่างนี้เพื่อนๆดูเห็นไหมองค์องค์แตกลาย องค์แตกลายสังคโลกนะเหมือนไหมคะเหมือนนะเหมือนลายสังคโลกมากเลยนะองค์เนี้ย ดูสิเพื่อนๆนะ นะแล้วก็ดู พระอุระนี่มีร่องตรงกลางเล็กน้อยเห็นไหมครับไหลตกนะอย่างเงี้ย เกตนี่ดูดีๆนี่ เอียงไปทางด้านขวามือเรานะ เนี่ยขวามือเราซ้ายองค์พระนะนี่เห็นไหมเอียงไปทางด้านซ้ายพระ ซ้ายพระเนี่ย เราจะเห็นเส้นบังคับพิมพ์เห็นไหมครับ เส้นบังคับพิมพ์นี่ยิงตรงเลยนะ ยิงตรงเลย ดูขอบข้างสมเด็จบางนางหนานะนี่ท่านยังไม่หนานะองค์นี้บางๆนะ แล้วท่านจะโยเอียงด้วยนะ <laughs> คือพระนี่ท่านจะโยไปด้านหลังนะเอียงไปด้านหลังนะเนี่ยคือแห้งแห้งจนเอียงไปด้านหลังนะองค์เนี้ย นะด้านหลังนี่ไม่แตกเลยนะด้านหลังก็จะขอบข้างก็จะ ปริออกธรรมดานะแต่ว่าไม่ไม่แตกราวเหมือนด้านหน้าด้านหน้านี่แตกราวสังคโลกเลยนะ ให้เพื่อนๆได้ดูกล้องนะกล้องขยายไปด้วยกันนะครับ ขยายก็ขยาย ชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะแต่ว่าก็พอดูได้เราดูไปพร้อมกันนะครับ เนี่ยเพื่อนสมาชิกเราเรียกว่า พระแท้นะ แท้ที่องค์พระนะเพื่อนสมาชิก บางท่านก็บอกว่าพระแท้ต้องขายได้นะพระขายไม่ได้ก็ก็ไม่ได้เป็นพระแท้ถ้าเขาว่าอย่างนั้นนะ พระแท้ก็ไม่จำเป็นต้องขายได้นะเพื่อนสมาชิกมีเยอะนะ มีเยอะคนไม่รู้จักนะไม่คุ้นเคยอย่างที่พ่อมหากล่าวมาข้างต้นเห็นแล้วตกใจนะลักษณะเงี้ยเขาไม่กล้าซื้อนะ เพราะไม่เคยเห็นไง เพื่อนๆดูเห็นไหมดูดูซุ้มระฆังก่อนนะ เนี่ยซุ้มระฆังก็ เป็นเหมือนกับว่ามี ลักษณะหวายผ่าซีกเห็นไหมครับนี่ ลักษณะหวายผ่าซีกนี่คือเม็ดดำเห็นไหมครับเม็ดดำ เม็ดดำ เนี่ยลักษณะหวายผ่าซีกนะเพื่อนสมาชิกดูด้านในไหมครับด้านในเขาก็จะม้วนนะ เนื้อนี่ม้วนเข้าไปด้านในเลยนะ เนื้อนี่ม้วนเข้าไปด้านในเลย เนี่ยเราก็จะเห็น พระพักตร์เหมือนหัวตะกแตนนะมีพระสอเลยนะองค์นี้เพื่อนสมาชิกเนี่ย องค์หลวงวิจารณ์เนี่ยก็จะ ส่วนมากนะ บล็อกพิมพ์นะ แทบทุกบล็อกพิมพ์ก็จะมีพระสอนะ พระสอเลือนลางบางๆให้เห็นนะ องค์เนี้ย ไม่ใช่พาดผ่านซุ้มระฆังนะเป็นการแทง เนี่ยแทงทะลุขึ้นไปนะเศียร หรือว่าพระเกศาท่านนะครับพระเมาลีเนี่ย เราดู เส้นเห็นไหมครับนี่เส้นบังคับพิมพ์เส้นขอบกระจกหรือเส้นวาสนาตรงครับตรงอย่างเดียวนะองค์เนี้ยไม่โยไม่เอียงนะ ตรงกันไปเลยนะครับเนี่ยตรงกันไปเลย แล้วเพื่อนสมาชิกดูเนื้อเห็นไหมครับเนื้อเนี่ยเนื้อตรง เส้นขอบกระจกนี่เนื้อนี่ปิ้นเข้ามาด้านในเลยนะ เนี่ยเนื้อนี่ปิ้นเข้ามาด้านในเลย เราก็จะเห็น เห็นไหมครับนี่ปลายปลายพระบาทนะ ปลายพระบาทเวลาเขาวัดกันนะเพื่อนสมาชิกเขาก็จะวัดกันอย่างนี้นะเนี่ยปลายวัดกันอย่างนี้นะ ถ้าหากว่าปลายพระบาทตรงนี้นะ ตรงกับมุมข้อเนี่ยข้อศอกเนี่ยมันตรงกันเลยนะ เนี่ยแท้เลยนะครับนี่ ตรง แล้วก็ตรงมุมข้อศอกเนี่ย ก็จะดูดูแบบไม่โค้งนะแต่ว่าจะหักหักมุมเลยเห็นไหมหัก ตรงมาแล้วหักมาเลยเห็นไหมเพื่อนตรงนี้นะ คือเขาจะไม่ตีโค้งนะ เหมือนท่านอาจารย์ท่านได้บอกไว้นะเนี่ย คือเขาจะไม่ตีโค้งนะแต่ลักษณะการจะหักลงมาเลยเอียงลงมาเลยเห็นไหมครับตรงมาอย่างนี้นะ ใช้จีวรบาง ลักษณะฝ่ามือก็เป็นการประกบนะ ขวาประกบซ้ายวางไว้หน้าตักอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะดูเส้นเห็นไหมครับ เส้นบังคับพิมพ์ยาวลงมาเห็นไหมครับยาวลงมาเนี่ยแล้วก็หายไปเนี่ยตรงกลาง ถ้าวัดดูนี่คือตรงกลางแขนใช่ไหม ยาวลงมา วัดตรงไปอย่างนี้เลยนะ ให้เพื่อนๆได้ดูแบบใกล้ๆนะลายสังกโลกเป็นยังไง คลาสสิกมากนะองค์ลายสังกโลกนี่เห็นไหมครับ เราขณะเดียวกันตรงพื้นพระที่เราเห็นเป็นขาวๆเหมือนดอกเห็ดนะนี่คือแคลไซต์นะ คราบแคลไซต์นะ เนี่ยเหมือนผุยหิมะนะเนี่ย ขาวๆ เนี่ยเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับดูความงาม ดูดูความงามเราจะเห็น ขาวๆเนี่ย เกิดขึ้นแล้วก็ฝังอยู่ด้านในองค์พระเลยนะ ที่สำคัญนะเพื่อนสมาชิกดูตรงนี้นะ เหมือนกับเป็น ริ้วหรือว่าเศษจีวรของสมเด็จท่านนะให้ดูใกล้ๆนะครับ เห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยใกล้สุดได้แค่นี้นะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูเห็นไหมครับเนี่ย เหมือนกับ ริ้วจีวรนะเนี่ย เป็นตาข่ายเห็นไหมครับเนี่ย บางท่านก็บอกว่าเป็นเกล็ด ก้นหอย เป็นเกล็ดก้นหอยท่านว่าอย่างนั้นนะ เนี่ยความงามของท่านนะ เม็ดดำ เม็ดดำหรือว่าเหล็กไหลไผ่ดำเราก็จะเห็นเนี่ยก้อน ก้อนผงพุทธคุณนี่ฝังอยู่ในเนื้อพระเลยนะ นี่คือด้านหน้าพอมาดูด้านหลังนะเพื่อนสมาชิกด้านหลังก็เรียกว่า เป็นลักษณะเหมือนกับเป็นเป็นลักนะลักน้ำเกี้ยงนะเพื่อนๆนี่ คือคือเขาจะไม่ดำเลยทีเดียวแต่ว่า ลักน้ำเกี้ยงจะออกดำอมน้ำตาลเห็นไหมครับบางบางแห่งก็เป็นน้ำตาลนะ ลักน้ำเกี้ยง สีนี่ ขาวงาช้างเลยนะ แล้ว ขอบข้างเขาเนี่ยเขาก็จะไม่ ไม่คมนะไม่ไม่คมก็จะมนๆทื่อๆอย่างเงี้ย เนี่ยเพื่อนสมาชิกดู ขาวขาวนี่คือ ก้อนผงพุทธคุณนะเนี่ยขาวขาวฝังอยู่ในเนื้อพระเนี่ยเพื่อนสมาชิก ฝังอยู่ในเนื้อพระเลยนะ อืมค่อยๆดูกันไปนะครับ เราก็จะเห็น เรียกว่า รอย รอยหนอนด้นรอยปูไต่นะนี่ขึ้นเต็มไปเลยนะเต็มองค์พระเลยนะเพื่อนสมาชิกนี่ อย่างนี้นะ เรา เราเห็นเราก็ พิจารณานะ พิจารณาเรียกว่าโยนิโสมนสิการนะเพื่อนสมาชิกนี่ งดงามดูร่องรอยการปริการแตกของท่านนะ เรามาดูขอบข้างนะ เรามาดูขอบข้าง อันนี้คือเม็ดเหล็กไหลไผ่ดำนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย องค์เนี้ยสมเด็จบางนางหนานะ ที่มาก็ท่านก็จะไม่หนามาก สมเด็จก็จะบางๆนะ บางองค์ก็หนาบางองค์ก็บางเลยครับแต่ว่าองค์นี้บาง เพื่อนสมาชิกดู ดูแล้วเป็นไงบ้างฮะ เดี๋ยวเรามาศึกษาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ เดี๋ยวเราดูดูอีกมุมหนึ่งนะครับนี่ดูอีกมุมหนึ่ง เนี่ยเราเห็นแตกเฉพาะองค์ด้านหน้านะเพื่อนสมาชิกเนี่ย เนี่ยแตกลายสังคโลกเนี่ย แตก เฉพาะด้านหน้า ด้านหลังท่านจะไม่แตกนะ เราก็จะเห็นลักน้ำเกลี้ยงกับเม็ดเหล็กไหลไฟดำก็จะมีประปราย เกิดขึ้นให้เราเห็นนะนี่ เราดู เราดูทุกมุมนะ ดูอีกมุมหนึ่งนะครับ เรา เราจะเห็น เพื่อนสมาชิกดูด้านในเห็นไหมครับนี่ เขาก็จะแบบฝังอยู่ด้านในองค์พระเลยนะพวกเนื้อ พวกมวลสารต่างๆ งามคลาสสิกมากนะเพื่อนสมาชิกนี่ เนื้อนี่โอ้โหเนื้อนี่หนึกนุ่มนะ เนื้อเนี่ยหนึกนุ่มแห้งแกร่งนะ เราเห็นขาวขาวนี่ แคลไซต์เลยนะเพื่อนสมาชิกนี่ เขาเกาะเขาเกิดเขากินตาม ผิวของพระนะ นี่คือมุมอีกมุมหนึ่งดูด้านบนนะ นี่เขาจะเกิดขึ้นตามร่องตามหลืบอย่างนี้แหละครับแคลไซต์ เพื่อนสมาชิกดูแล้วเป็นไงบ้างครับองค์นี้ตกอกตกใจฝาก กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้พยมหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ